รีวิว สเปรย์อเนกประสงค์ WD-40 ของแท้ของแท้ใช้ดีแน่นอน ประตูเลื่อนเลื่อนติดขัด เสียงดังออดแอดออดแอดฉีดไปฉีดไป รับรองลื่นไหลเงียบกริบเงียบกริบเงียบกริบ
ของแท้ของจริงไหมเรามึงก็ดูตัวกูจะถีบหน้ามึงมึงจะมาลั่ว